อ่า สวัสดีครับ เรื่องงามยามดีมาจุติ ACE กันต่อดีกว่านะครับ เริ่มเลย คราวที่แล้วได้เสื้อไปใช่ไหม อันนี้ผมอัพเพลินนะครับ เดี๋ยวจะบอกก่อนว่าทำไมมันถึงเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับ ตอนแรกเนี่ยผมอัพมากินอันนี้ปุ๊บใช่ไหม มันก็จะกินตัวนี้ไป พอผมอัพตัวนี้ปุ๊บ มันลงมากินอันนี้ครับ พอผมอัพไฟฉาย มันลงมากินอันนี้ครับ และอันนี้ก็หายไปหมดเลย ผมอัพต่อครับ อ่า ผมอัพอันนี้ต่อ มันก็ลง ลงมากินอันนี้อีก ผมอัพอันนี้นะครับ มันลงมากินอันนี้อีก เออ แล้วอัพอะไรอีกอันหนึ่งวะ อ่า ส ส สรุปเลยนะครับ เอ้ย เดี๋ยว ตอน ตอนที่มันกินอันเนี้ย เออ มันลงมากินไฟฉาย พอผม พอผมอัพสองอันนี้ปุ๊บ มันก็มากินอันนี้ แล้วก็อันนี้นะครับ ทำให้ทั้งแผงเนี่ยหายไปหมดเลยนะครับ อ่ะ โอเค ต่อไปก็อัพ อัพไปมั่วๆนะครับ ถ้าเกิดอัพแบบนี้มันจะประหยัดแต้มประมาณ หนึ่งหมื่น แต้มนะครับ โอเค เวลห้าสิบแล้ว โอ้โห โคตรยา เป่าเขียว โคตรน่าจับจอง อ่ะ กดเลยดีกว่า แหม่ ไอตรงก่อนรอสุดท้ายนี่มันแลดู บุ๊บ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  <laughs> เอาเลยแล้วกัน มัน มันช้าครับ มันหน่วงๆ ตกลง เรียบร้อย โอ้โห ได้ย่องเบา เวลหนึ่ง ก็ยังดี ใส่ตัวหน่อย มา ปรับ อืม ก็สดใช้ได้นะ ผมคงไม่เอาไปใช้เล่นนะครับ ใช้เสื้อดำดีกว่า น่าจะโอเคกว่านะครับ โอเค งั้นก็ขอตัดคลิปไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดซับด้วยนะครับ บ๊ายบายครับผม